สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Reply Channel นะคะ ในช่วง RE-Y โดยใน อี พี แรกของเรานะคะ เรื่องที่เราจะนำมาเล่านะคะ ขอเกริ่นก่อนว่าเป็นเรื่องที่ถูกนำไปผลิตเป็นซีรีส์มาแล้วค่ะ นั่นก็คือเรื่องด้ายแดงนั่นเองนะคะ โดยผู้แต่งนะคะใช้นามปากกาว่า Lazy Sheep หรือว่าที่หลายๆคนรู้จักในนามพี่แกะนั่นเองค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะจะเล่าเรื่องออกเป็นสอง part part แรกก็คือใน part อดีตนะคะ ซึ่งจะเกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ ปีก่อน และ part ที่สองคือ part ปัจจุบันค่ะ โดย part อดีตนะคะจะมีตัวละครหลักก็คือกรและอินทัศน์ โดยตัวละครของกรนะคะจะมีลักษณะค่อนข้างเงียบ เก็บตัวนะคะ แล้วก็ค่อนข้างไม่ค่อยสุงสิงกับใครมากนักนะคะ แล้วก็ไม่มีคนเข้าหากรมากด้วย เนื่องจากว่าคุณพ่อของกรค่อนข้างมีอิทธิพลนะคะ เป็นมาเฟีย ทำให้คนอื่นก็รู้สึกกลัวที่จะเข้าหากรด้วยเช่นกันค่ะ โดยครอบครัวของกรนะคะ นอกจากคุณพ่อนะคะที่เป็นมาเฟียแล้วนั้นนะคะ ยังมีน้องชายอีกสองคนชื่อว่ากิจและการค่ะ โดยตัวละครของอินทัศน์นะคะ จะเป็นคนค่อนข้างร่าเริงแจ่มใสนะคะ ก็กล้าคิดกล้าพูดกล้าแสดงออกต่างๆค่ะ แล้วทำให้อินทัศน์นะคะมีเพื่อนหลายคน ซึ่งตรงข้ามกับพี่กรณ์มาก และในลักษณะของครอบครัวของบ้านอินทัศน์นะคะ จะประกอบด้วยคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็พี่สาวชื่อว่าพี่อันนะคะ ซึ่งพี่สาวนะคะได้แต่งงานแล้วแต่ว่าเลิกรากับสามีไปแล้วนะคะ แล้วก็มีลูกสาวอยู่คนนึง ซึ่งชื่อว่าอารินค่ะ ซึ่งเป็นหลานที่อินทัศน์รักมากๆ โดยความรักของทั้งสองนะคะ เกิดจากที่อยู่ดีๆอินทัศน์ก็ไปขอตามจีบพี่กรณ์ค่ะ โดยพี่กรณ์เนี่ยปกติก็ไม่เคยมีคนมาตามจีบพอมาถูกตื้อถูกอะไรหน่อยก็เกิดความรู้สึกผูกพันจนเกิดเป็นความรักขึ้น โดยความรักของทั้งคู่นะคะก็เหมือนความรักของวัยรุ่นทั่วไปที่แบบมีความสุขมีงอนง้อกันบ้างตามประสาค่ะ แต่เมื่อสังคมสมัย สามสิบ ปีก่อนนะคะ การรักเพศเดียวกันมันไม่ได้ถูกยอมรับเหมือนในปัจจุบัน ทำให้ทั้งสองคนถูกขัดขวางจากครอบครัว ด้วยว่าพี่กรณ์เป็นลูกชายคนโตของบ้านและอินทัศน์เป็นลูกชายคนเดียวของบ้านนะคะ ทำให้ทุกคนก็คาดหวังในตัวของทั้งคู่ และขัดขวางไม่ให้ทั้งสองคนรักกันค่ะ และด้วยความกดดันหลายๆอย่างนะคะ ทำให้ทั้งสองคนมีความคิดที่ว่าจะหนีออกไปอยู่ด้วยกันสองคนนะคะ แต่ว่าการถูกขัดขวางหลายๆเรื่องนะคะ ทำให้พี่กรณ์เกิดความกดดัน รวมถึงการข่มขู่จากคุณพ่อของพี่กรณ์นะคะ ว่าหากยังคบกับอินทัศน์ต่อนะคะ อินทัศน์จะเกิดความเดือดร้อนนะคะ พี่กรณ์เลยตัดสินใจทำสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นต่อหน้าต่อตาของอินทัศน์ก็คือการฆ่าตัวตายค่ะ พี่กรณ์นะคะใช้ปืนของคุณพ่อนะคะยิงที่ขมับของตัวเองเพื่อจะฆ่าตัวตาย และอินทัศน์นะคะซึ่งเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างนะคะ รวมทั้งอารมณ์ต่างๆที่เกิดจากความเศร้าที่เกิดจากการกดดันถูกกดดันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะคะ ทำให้อินทัศน์ ด้วยความที่ขาดสติแล้วก็รู้สึกสูญเสียคนรักไปนะคะตัดสินใจยิงตัวตายตามค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่จบของ intro ตามที่นิยายเล่าไว้นะคะแล้วก็ตัวนิยายจะตัดเข้าสู่ part ปัจจุบันนะคะโดย part ปัจจุบันนะคะจะมีตัวละครหลัก อยู่สองตัวก็คือ ดีนและพามค่ะ โดยตัวดีนนะคะก็คือตัวดีนจะเป็นนักศึกษาคณะบริหารปีสามนะคะแล้วก็พ่วงตำแหน่งประธานชมรมว่ายน้ำด้วยค่ะ ลักษณะของพี่ดีนนะคะก็จะเป็นตัวละครที่ ค่อนข้าง เงียบขรึมเหมือนกันแต่ว่าดูเข้าถึงง่ายมากกว่าพี่กรณ์นะคะส่วนพามนะคะจะเป็นนักศึกษาปีหนึ่งคณะเศรษฐศาสตร์นะคะซึ่งเข้าชมรมทำอาหาร ลักษณะนิสัยของพามจะเป็นคนอัธยาศัยดีนะคะค่อนข้างเรียบร้อยแล้วก็รักการทำอาหารไทยทำขนมไทยนะคะเพราะคุณแม่ค่ะเคยเปิดร้านอาหารไทย แต่ว่าในปัจจุบันนะคะคุณแม่นะคะได้ย้ายไปอยู่อเมริกาพร้อมกับน้องชายของพามนะคะ ส่วนทางบ้านพี่ดีนนะคะก็จะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะซึ่งทำงานอยู่ต่างประเทศนะคะแล้วก็นานๆจะกลับมาที่เมืองไทยทีหนึ่งนะคะและตัวพี่ดีนนะคะก็จะอยู่บ้านกับน้องชายกับน้องสาวทั้งสองคนนะคะชื่อว่า เดลกับดอนค่ะ โดยพี่ดีนนะคะจะค่อนข้างไม่ค่อยสนิทกับน้องชายกับน้องสาวมากนักเนื่องจาก ตอนเด็กนะคะพี่ดีนได้อยู่อาศัยกับคุณย่านะคะพอคุณย่าเสียชีวิตก็ถึงได้กลับมาอยู่ที่บ้านกับน้องสาวน้องชายแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ค่ะโดยเนื้อเรื่องนะคะจะเน้นที่เล่า part ปัจจุบันเป็นหลักนะคะแล้วก็ค่อยอิงตัดสลับไปที่ part อดีตค่ะ ซึ่งนี่นะคะเป็นเรื่องย่อหรือว่าลักษณะของตัวละครคร่าวๆของนิยายเรื่องนี้นะคะ หาก ใครสนใจนะคะสามารถหาอ่านได้ตาม เว็บนิยายต่างๆนะคะเพราะว่าพี่แกะได้เปิดให้เราอ่านได้แล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสมรส เรื่องของมรดกนะคะที่ คนรักเพศเดียวกันนะคะยังไม่สามารถเข้าถึงในสิทธิส่วนนี้ได้นะคะพี่แกะก็ได้นำมาพูดถึงในตัวของบทละครแล้วก็ของนิยายด้วยค่ะ แล้วส่วนแนวของนิยายเรื่องนี้นะคะเราจะสรุปได้ก็คือเป็นแนวโรแมนติกดราม่านะคะ โดยจะเน้นไปที่ดราม่าค่อนข้างเป็นหลักค่ะเพราะว่าพูดถึง การฆ่าตัวตายพูดถึงความรุนแรงแล้วก็การสูญเสียต่างๆนะคะ หากจะพูดถึง ตัวนิยายเรื่องนี้นะคะ ตามความคิดเห็นแล้วนะ คิดว่าเป็นนิยายแล้วก็เป็นซีรีส์ที่ดีมากเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าสามารถ ยกนิยายมาทำเป็นซีรีส์ได้แบบตรงปกไม่ได้มีข้อขัดหรืออะไรที่จะทำให้รู้สึกว่านิยายนี้ถูกบิดเบือนไปนะคะ แล้วก็รู้สึกว่านิยายเรื่องนี้ได้สะท้อนสังคมของประเทศไทยในปัจจุบัน ซึ่งบางทีก็ไม่ได้อาจเปลี่ยนแปลงจากในอดีตมากนักนะคะ ถึงจะเปิดกว้างมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ถูกยอมรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นการ เขียนนิยายหรือว่าการเล่าเรื่องนิยายที่ ค่อนข้างจะแตกต่างและค่อนข้างที่จะแปลกใหม่นะคะในการที่จะเล่าเรื่องออกมาในแนวแบบนี้ ซึ่งรู้สึกว่ามันดีมากนะคะที่จะ เล่าแต่ว่า สำหรับผู้อ่านนะคะ บางคนก็อาจจะรู้สึกค่อนข้างงงเนื่องจากการตัดสลับไปมาของ part อดีตและปัจจุบันนะคะ แต่ว่าถ้าอ่านไปเรื่อยๆนะคะทุกคนก็จะค่อยๆเกิดทำการทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกกับ สนุกกับ นิยายเรื่องนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่ รู้สึกว่า อยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถอ่านได้แล้วนะคะ เนื่องจากพี่แกะได้นำนิยายเรื่องนี้กลับมาเปิดให้อ่านแบบออนไลน์อีกครั้งนะคะ ในทาง เด็กดีธันวลัยนะคะ หากแต่หากใครต้องการเก็บสะสมเป็นเล่มนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วประเทศค่ะ ส่วนคนที่แบบว่าไม่สามารถอ่านเป็นตัวหนังสือได้จริงๆ เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลามากนักนะคะ ก็ มีเป็นซีรีส์นะคะ ด้ายแดง Until You Meet Again ค่ะ ทางช่องทาง ไลน์ ที วี นะคะ สามารถไปดูย้อนหลังได้นะคะ ก็วันสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วง RE-Y นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอให้ทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะคะ ส่วนสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณที่เข้ามาฟังกันนะคะ ขอบคุณค่ะ